สวัสดีครับมาดูวิธีเตรียมแป้งปาท่องโก๋นะครับ สูตรนี้สำหรับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับห้าร้อยกรัมนะครับ ผงฟูนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับสำหรับแป้งห้าร้อยกรัมนะครับผงฟูนะครับ นี่ช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ สีเขียวนี่คือ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับสีส้มหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ เกือบเกือบครึ่งช้อนชานะครับเกือบเกือบนะครับไม่ไม่เต็มช้อนชานะครับ หรือจะประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับเบกกิ้งโซดานะครับ แล้วเราก็จะร่อนรวมกันนะครับ เมื่อร่อนรวมกันเสร็จแล้วเราก็จะพักไปก่อนนะครับ คลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนผสมเครื่องนะครับ คลิปนี้ก็จะ ให้ดูวิธีเตรียมแป้งก่อนนะครับ แต่ละขั้นตอนขั้นตอนนะครับปาท่องโก๋สำคัญที่สุดนะครับ เราจะต้องร่อนก่อนนะครับ เราจะร่อนผงฟูแป้งแล้วก็ นี่นะครับเมื่อเราร่อนเสร็จนะครับเราก็จะเตรียมพักไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับปาท่องโก๋ของเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับถ้าเราทำได้ทุกขั้นตอนนะครับปาท่องโก๋ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ สำคัญทุกขั้นตอนนะครับเราจะทำเป็นคลิปเป็นตอนๆนะครับ ตอนละสั้นๆนะครับ สองถึงสาม นาทีประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ ปาท่องโก๋แบบนี้นะครับ ติดตามตอนขั้นตอนต่อไปนะครับผสมเครื่องนะครับ คลิปนี้ก็ขั้นตอนเตรียมแป้งนะครับ ก่อนที่เราจะนวดนะครับโอเคนะครับ ถ้าจะได้ปาท่องโก๋แบบนี้นะครับก็ ตั้งใจดูนะครับ แล้วเราก็จะทำได้นะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ทำได้ทุกยี่ห้อนะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละยี่ห้อในคุณภาพก็จะไม่เท่ากัน เท่านั้นเองนะครับ ก็เราก็เลือก ซื้อมาลองดูนะครับว่ายี่ห้อไหนดีไม่ดีนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผสมเครื่องแล้วก็นวดนะครับปาท่องโก๋นะครับ มาดูนะครับ น้ำตาลทรายนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตัวแป้งห้าร้อยกรัมนะครับ เกลือนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ยีสต์นิดเดียวนะครับ นิดเดียวนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ ยีสต์ยิ่งเป็นอากาศร้อนนะครับ ยิ่ง ไม่ได้นะครับ น้ำมันพืชนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ไข่ขาวหนึ่งใบนะครับ น้ำนะครับ สามร้อยสามสิบ กรัม ถึง สามร้อยสามสิบห้า กรัมนะครับ น้ำไม่ตายตัวนะครับ น้ำนะครับ น้ำนี้จะไม่มีคำว่า ตายตัวนะครับ อาจจะลดหรืออาจจะเพิ่มนะครับ แล้วแต่แป้งของเราที่ซื้อมานะครับ แล้วแต่ยี่ห้อของแป้ง แล้วแต่แป้งนะครับ แล้วก็คนๆๆนะครับ ให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ แป้งที่เราเตรียมมาไว้นะครับ นี่นะครับ ปาท่องโก๋ก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำตามทุกขั้นตอนนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ก็จะมาต่อจากคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปนะครับ จะมาต่อจากคลิปนี้นะครับ ถ้าเราทำถูกหลักถูกต้องถูกขั้นตอนนะครับ เราก็จะได้ปาท่องโก๋แบบนี้นะครับ ถ้าจะดูคลิปยาวคลิปเดียวนะครับ ให้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราอยากได้ปาท่องโก๋สวยๆแบบนี้นะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ ก็ รอชมและติดตามนะครับ แล้วก็ก็ให้ทำตามนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ สวัสดีครับ มาต่อนะครับ มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ขั้นตอนนวดแป้งปาท่องโก๋นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็จะได้ปาท่องโก๋แบบนี้นะครับ นี่นะครับ มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ขั้นตอนนวดนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ให้ทำทำตามแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะนวดนวดนวดก่อนเราก็จะกวนๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใช้มือสาวนะครับ เราก็ใช้ไม้พายก่อนนะครับ ดูแล้วก็ทำตามได้นะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนนวดนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ น่าจะเป็นขั้นตอนที่สามนะครับ พอเราใช้ไม้พายคนนะครับ เราก็จะใช้มือสาวนะครับ หรือนวดนะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ มือก็จุ่มน้ำนะครับ ให้สังเกตนะครับ แป้งเขาก็จะไม่แฉะแล้วก็จะไม่แข็งนะครับ แบบนี้นะครับ ซาวแบบนี้แล้วครับแล้วก็จะหมุน กระมังนะครับ แบบนี้นะครับเมื่อเราถ้าเรานวดได้นะครับปาท่องโก๋ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ มีต่อนะครับคลิปหน้านะครับมีต่อนะครับ ถ้าอยากดูคลิปยาวก็เข้าไปใน YouTube นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ต่อคลิป ต่อไปนะครับ ครับมาต่อ จากคลิปที่แล้วนะครับ ขั้นตอนนวดแป้งปาท่องโก๋นะครับ ถ้าเราทำถูก ตามขั้นตอนนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับนี่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเราก็จะนวดแบบนี้นะครับ มาดูนะครับการสังเกตแป้งนะครับ แป้งก็จะได้ประมาณนี้นะครับความอ่อนความแข็งของแป้งก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราก็จะหมักนะครับหมักแป้งไว้ประมาณไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจับแป้งให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราจะหมักไว้ประมาณไม่เกินนะครับไม่เกินสองชั่วโมงนะครับแต่ถ้าอากาศร้อนนะครับก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะมากลับแป้งนะครับ นะครับอันนี้จะหมักไว้นะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็จะมากลับแป้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือกลับแป้งนะครับ สำคัญนะครับสำคัญทุกขั้นตอนนะครับ แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำถูกต้องถูกหลักทุกขั้นตอนนะครับเราก็จะได้ปาท่องโก๋แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือกลับแป้งนะครับ คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าจะดูคลิปยาวนะครับก็ให้เข้าไปดูใน YouTube นะครับ โอเคนะครับ มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับขั้นตอน กลับแป้งนะครับ เมื่อเราหมักครบเวลานะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับเราจะมากลับแป้งนะครับมาดูนะครับ แป้งที่เราหมักได้ที่แล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับ เราก็จะมากลับแป้งนะครับ จำเป็นนะครับที่ต้องกลับแป้งนะครับ มาดูนะครับหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ ถ้าอากาศร้อนก็น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ต้องมากลับแป้งนะครับมาดูวิธีกลับแป้งกันนะครับ น้ำนะครับว่าจะจุ่มนะครับจุ่มมือนะครับ กลับแบบนี้นะครับ ซาวเบาๆนะครับซาวเบาๆแล้วก็หมุน กระมังนะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับสะบัดสะบัดอย่างนี้นะครับ ถ้าเรากลับแป้งนะครับ ปาท่องโก๋ผิวปาท่องโก๋ของเรานะครับตอนทอด ก็จะ ใสบางเนียนนะครับนี่นะครับเมื่อเรากลับเสร็จนะครับ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราจะทอดวันนี้นะครับเราจะต้องหมักต่ออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับหมักต่ออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้าเราจะทอดวันนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราจะ ทอดวันนี้เราต้องหมักต่ออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเราค่อยมาปูใส่ถาดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะสอนวิธี เก็บแป้งเข้าตู้เย็นนะครับถ้าเราไม่ทอดวันนี้นะครับถ้าเราไม่ทอดวันนี้เราจะต้องเก็บแป้งเข้าตู้เย็นนะครับ คลิปต่อไปนะครับการเก็บแป้งเข้าตู้เย็นนะครับ นี่นะครับปาท่องโก๋ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ผิวให้สังเกตผิวปาท่องโก๋นะครับ ถ้าปาท่องโก๋ผิว บางๆใสๆเนียนๆนะครับก็แสดงว่าแป้ง นวดสองรอบหรือ ครั้งที่สอง